การทันเฟบงเฟมีน้ำจิ้มเลย เฮ้ยมาแล้วมาเป็นพุ้นเลย อันนี้110 บาทจ้ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ฝนจะตก ลื้อเลยนะจ๊ะไปดูข้างนอกดิ อันนี้110 บาท113เอา110 บาทจ้ะ คนสู้ชีวิตเลยเฮ้ยจับร้านกูด้วยกูสาบกอง ไปเรียกไวกีบได้เลยนะจ๊ะต้มในหัวพี่ไปเปิดใหม่ๆแล้วชิบหายเต็มร้านกูแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์ใบออกให้นะ แม่งใบเฮียอะไรเต็มไปหมดเลย ขอโทษทีนะ เอา สาลี่มาเคลียร์ดิ
ค่ะ 50 50ได้ไหม อ่ะ50ไปเลยพี่
เอา50เลยพี่ลดเลยลดเลย มีไหมเนี่ย มีใบไม้ไหม
เอาไหนบ้างคะ
เลือกได้เลยนะพี่เดี๋ยวผมรีบบอกอีกทีนึงเดี๋ยวแถมให้จะรีบกลับบ้านแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว
50ค่ะ
อันนี้113มา110 บาทน้ำต้มปรุงไงพี่ไปปรุง
พี่อันไหนบ้าง
น้ำต้มให้พี่ด้วย
อันละ10เป็น160
เนี่ย ไอ้ผงมาห้าพังเขาไปนั้นมา
เอามา
เขาไปอุดรมา
เดี๋ยวกูเก็บล้างก่อนแล้วค่อยอัดคลิปใหม่